โอเคทำต่ออ่ะ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับ
ยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วย
ครับ ครับผมก็ขอบคุณครับ ก็ ดีใจครับ ดีใจมากเลยครับ ไฟต์นี้ที่ ได้รับชัยชนะปิดท้ายปีอย่างสวยงามครับ
เป็นการย้ำแค้น
ใช่ครับ เป็นการย้ำแค้นครั้งที่2ครับ ได้รับชัยชนะครั้งที่2กับเพชรสุขุมวิทครับ ก็ ดีใจครับที่ได้มายืนถึง รายการวันรายการใหญ่ขนาดนี้ครับ ก็ดีใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าเราจะเป็นหนึ่งนักชกในรายการนี้ด้วยซ้ำครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นี่รูปเกมออกมาโคตรมันเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ สนุกมากเลยครับชก
ได้โบนัสทั้งคู่ด้วย
ใช่ครับ ได้โบนัสทั้ง2คนเลยครับ
คิดไหมหลังจากที่เราไม่น็อกแล้วเราจะได้โบนัสได้คิดไหม
ครับ ครับก็เงินโบนัสไม่ได้คิดครับว่าจะได้ครับ ก็ทำพยายามชกให้เต็มที่ที่สุดครับ ก็ดีใจครับที่ได้โบนัสครับ
พูดถึงรูปเกมไฟนี้กับไฟแรกมันต่างยังไงบ้างเป็น
ครับ ครับก็รูปเกมก็ประมาณ ก็คล้ายๆกับไฟต์แรกครับ แต่ไฟต์แรกเรามีจังหวะที่ต่อยเข้าเป้าครับ ว่าไฟต์นี้ก็เหมือนกับเขามาแก้เกมมาด้วยครับ ก็เลยแบบ จะยากกว่าเดิมนิดนึงครับ แต่ก็พยายามปรับเกมและให้เข้าแผนของเรามากที่สุดครับ
แปลกใจไหมเขาหยุดไปนานแต่เขามาแกร่งมาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ แปลกใจมากครับ เขาร่างกายดีครับ แล้วก็หมัดพี่เขาหนักมากครับ
ต้นๆนี่เราเหมือนจะเสียเปรียบก่อน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไปที่มุมเนี่ย
เรา
ทางรองเช่แล้วก็เทรนเนอร์
ครับ
train อะไรไว้
ครับก็พยายามให้ ขาอย่าตายครับ ก็พยายามใช้สเต็ปเท้าให้เยอะครับ แล้วก็ ไม่ยืนนิ่งครับ ครับผม
เล่าถึงลูกที่ได้นับหน่อย
ครับก็จังหวะนั้นเป็นจังหวะน่าจะหมัดฮุบซ้ายครับ น่าจะเป็นหมัดซ้ายครับ เข้าเต็มๆเลยครับ แล้วเขาก็
ปลายคางไหม
นอนเลยครับ ใช่ครับ เต็มๆเลยครับ
คิดไหมว่าพี่จะลุกขึ้นมาหรือว่าสุขุมวิทจะลุกขึ้นมา
ก็หมัดนั้นผมคิดว่าหนักมากครับ ก็พี่เขาแข็งแกร่งจริงครับ แข็งแรงมากครับ ก็ทนมากครับ ผมต่อยแบบเต็มหมัดเลยครับ หมัดนั้นแบบเจ็บมือเลยครับ พี่เขายังลุกขึ้นได้ครับ โหยอมใจพี่เขาเลยครับ แข็งมากครับ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าได้รอยแผลมาด้วย
ครับ ใช่ครับได้รอยแผลฝากกัน7เข็มครับ
กี่เข็ม
แล้วก็ได้ฝากกันทั้งคู่เลยครับ <laughs> วันนี้ได้โดน2แผลครับ
กี่แผลครับวันนี้
โดนตรงนี้กับหลังหัวครับ
เราเนี่ยมาวันกี่ไฟต์ละ
ครับ นี่ครั้งนี้ครั้งที่4ครับ
เก็บชัยชนะมา
ชนะ3แพ้1ครับ
แพ้หนึ่ง
ครับผม
ก็ยังคิดว่าเราต้องพัฒนาอะไรอีก
ครับ ครับ ต้อง พัฒนาตัวเองอีกเยอะเลยครับ ต้องเสริมลูกแข็งแรง แล้วก็อาวุธที่เฉียบขาดครับ เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองให้ ได้เซ็นสัญญาวันใหญ่ได้ครับ
คิดว่าสักสองไฟต์ไหวไหม
ครับไหวครับ กี่ไฟต์ก็ได้ครับ อยู่ที่แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์หรือบอสชาตรีจะเห็นสมควรในฝีมือของผมครับ
ตอนนี้นี่ให้เจ้าใหญ่พูดถึงน้ำหนักตัว
ครับ ครับ ก็น้ำหนักตอนนี้ต่อย 135 ก็กำลังดีครับ
ดีที่สุดไหม
ครับ ดีครับ ดีเลยครับ ตอนนี้ครับ
เป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพูดถึงไฟท์ที่เราแพ้มาวันนั้นแพ้กับทางด้านของ
ก้องศึกครับ
ถ้ามีโอกาส
ครับ
rematch มี
ได้ครับได้ครับยินดีครับก็พร้อมครับ
พร้อมเจอไหม พิกัดใดดี
ก็เวทนี้ครับประมาณนี้ครับไฟเวทครับ
สามไฟท์จำได้ไหมเจอใครบ้าง
เจอเพชรสุขุมวิทครับแล้วก็เจอก้องศึกแล้วก็เจอไผ่แดงครับแล้วก็เจอเพชรสุขุมวิทอีกครั้งหนึ่ง ครับ
มีกล้องศึกอยากจะแก้มือ
ครับได้ครับแก้มือได้ครับ
แล้วอีก สมมติว่าลดเวทไม่ได้แล้ว135อย่างเดียว
ก็ต่ำกว่า135ก็ได้อยู่ครับสัก33ก็ได้ครับไม่ต่ำกว่านี้ครับ
กล้องธรณีมีโอกาสไหม
ก็ยินดีครับยินดีพิสูจน์ตัวเองกับทุกคนเลยเพื่อ
ได้หมดนะ
เพิ่มสถิติของผมแล้วก็ อัปเกรดตัวเองให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
วันนี้สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับครับผม
ก็ถือว่ายังตามล่าสัญญาเหมือนเดิม
ใช่ครับก็ยินดีพิสูจน์ตัวเองครับ
อ่ะวันนี้อยากให้ปริ้นเจ้าเสือใหญ่ดิฝากแฟนคลับทั่วประเทศหน่อย
ครับ ครับ ครับก็ผมจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกคนเลยนะครับที่คอยเชียร์และส่งกำลังใจให้ผมครับก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับแล้ว ก็ขอให้ชัยชนะครั้งนี้ให้กับทุกคนเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยครับ
โอเคน้องขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ไงเจอแล้วคู่ต่อไป